คือใช้อ้างถึงขอบเขตของคอลัมน์อะชื่อคอลัมน์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาก๊อปโค้ดมาแล้วมันรันใน MySQL มันก็ได้ผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งมันกลายเป็นค่าไม่ใช่ชื่อคอลัมน์ นะครับ ตอนนี้นะครับผมสามารถใช้ double quote แทน backtick ได้แล้ว เพราะนั้นที่ create เนี่ยผมใช้ double quote แทนได้แล้ว นะครับ back quote กับ double quote มีค่าเท่ากันละใน เอส คิว แอล mode ที่ชื่อว่า ANSI code นะครับ ก็ยังมีโหมดอีกหลาย ๆ ตัวที่น่าสนใจ เมื่อปีแล้วผมยกตัวอย่าง pipe ตัวเครื่องหมาย pipe นะครับ อ่ะเดี๋ยว set เอส คิว แอล mode กลับเป็นโหมดดั้งเดิมก่อน นี่ set เอส คิว แอล mode กลับเป็นโหมดดั้งเดิมนะครับ คือเซตเป็นค่าว่าง นะครับ อ่ะลองมาดู pipe บ้างนะครับ pipe เนี่ยใน MySQL นั้นหมายถึง or ครับ หมายถึงหรือ หรือนะครับ ปกติเราจะ concat ใน MySQL ด้วยฟังก์ชัน concat ใช่ไหมครับ ฟังก์ชัน concat เคยใช้นะครับ concat A เว้นวรรค B เว้นวรรค C อย่างนี้เป็นต้น concat ข้อความสาม สามอันมารวมกันนะครับ อันนี้โอเคนะครับ นี่คือ concat แต่ว่าในภาษามาตรฐานภาษา เอส คิว แอล มาตรฐานนะครับ ANSI เนี่ยจะใช้ pipe ในการเชื่อมคำนะครับ ไปไป ไปไปในการเชื่อมคำหรือว่าเรียกว่า concatenate นะครับ พอคนที่ใช้ database ตัวอื่นมาเนี่ยมาพิมพ์คำสั่งนี้ใน MySQL ผลลัพธ์กลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย ผลลัพธ์แทนที่จะได้เป็น A B C ตามที่เขาคาดหวังหรือเคยใช้กลายเป็นว่าได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ ครับ เพราะว่าไปไปของ MySQL นั้นเหมือนกับภาษา Java ภาษา C ก็คือ or นั่นเอง นะ or ก็คือ ข้อความ A เนี่ยมีค่าเป็นเท็จ ข้อความ B มีค่าเป็นเท็จ ข้อความ C มีค่าเป็นเท็จ รวมแล้วออกมาผลลัพธ์ก็เลยเป็นเท็จ เพราะไม่มีไม่มีจริงเลยแม้แต่ตัวเดียว นะครับ แต่ผมไปไปหนึ่งไปอีกสักตัวหนึ่ง ผลลัพธ์จะออกมาเป็นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ก็งงครับ ถ้าเคยใช้ database ตัวอื่นมาก่อน ที่เขาใช้ไปไปกันตามมาตรฐาน พอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บไปไม่ถูกเลย อ้าวทำไมมันไม่ concat กันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะใช้แบบนี้เราก็จะ set เอส คิว แอล mode เป็นคำว่า pipe as concat นะครับ ไปต้องเติม s นะครับ ไป as concat ทีนี้สั่งไปไปไปแบบนี้แล้วจะเป็นการ concatenate ละ คำสั่ง query เหมือนเดิมทุกประการ แต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนเดิม นะครับ อ้าว ทีนี้ไปไปไม่มี ถ้าเราจะ or เราจะทำไงครับ มันไปไปใช้ไม่ได้ละ ก็ใช้ or แทนนะครับ โอเคนะครับ ใช้ or แทนไป นะครับ ใช้ or จริงๆควรจะใช้ or ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ไม่ควรจะใช้ไปไปแทน or เพราะว่าอ่านยากนะครับ ใช้ or จะดีกว่านะครับ ไปไปเราก็สงวนไว้สำหรับ concatenate นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างบางตัวของ เอส คิว แอล Mode สรุปอีกทีนะครับ การ set เอส คิว แอล Mode นั้น ถ้าเรา set เอส คิว แอล Mode เพียงอันเดียว เราสั่ง set เอส คิว แอล Mode เท่ากับค่าเดียวได้เลย อย่างเช่น ANSI code อย่างเงี้ยเป็นต้น ถ้าเราเซตมากกว่าหนึ่งค่า ถ้าเราเซตมากกว่าหนึ่งค่า เราต้องอยู่ใน single quote นะครับ แล้วก็เอาแต่ละค่ามา list ในนี้นะครับ ด้วยคอมมาขั้น อย่างนี้เป็นต้น ignore space ถ้ามีมากกว่าหนึ่งค่านะครับ เราก็เซตไว้ อยู่ใน single quote เท่านั้น ถ้าไม่ใส่ single quote ก็จะผิดนะครับ แต่ว่าถ้ามีตัวเดียวจะใส่ single quote หรือไม่ใส่ก็ได้ MySQL นะครับ มี combination mode อยู่ สอง โหมดนะครับ เรียกว่า combo mode อยู่ สอง ตัวคือคำว่า traditional traditional หรืออนุรักษ์นิยมนะครับ เป็นเป็นพฤติกรรมแบบดั้งเดิม คือเข้มงวดมาก แล้วก็พฤติกรรมแบบ ANSI คือตามมาตรฐาน ANSI นะครับ สองตัวนี้เป็น combination mode หรือเป็น combo mode นะครับ ถ้าเราเซตตัวใดตัวหนึ่ง เขาจะแตกตัวออกมาเป็นหลาย ๆ โหมดรวมๆกัน ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง set เอส คิว แอล mode เท่ากับ ANSI พิมพ์ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ตัวใหญ่มาเยอะละ ผมพิมพ์ตัวเล็กบ้าง บางคนพิมพ์ตัวใหญ่ไม่ถนัดนะฮะ โอเค set เอส คิว แอล mode เท่ากับ ANSI เซตแค่นี้นะครับ แล้ว select มาดูนะครับ เอส คิว แอล Mode ANSI นะครับ ถูกแตกตัวเป็น real as float pipe as concat ANSI code ignore space แล้วก็ตัวเองคือ ANSI โอเคไหมครับ สามตัวนี้เราดูมาแล้วนะครับ real as float เนี่ยหมายถึง data type ประเภท real ซึ่ง MySQL ไม่มี MySQL มี data type ประเภท float อย่างเดียวนะครับ float double ไม่มี real นะครับ แต่ว่า real นั้นเป็น data type มาตรฐาน ANSI นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมา create table โดยใช้ real เนี่ย ก็จะได้เป็น float MySQL จะแปลงเป็น float ให้นั่นเอง ก็ใช้ได้ไม่ error แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดโหมดนี้ไว้มันจะ error บอกว่า data type นี้ไม่รู้จัก แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับเป็น traditional traditional เนี่ยจะเข้มงวดมากนะครับนะครับ โหมดเยอะแยะเลย strict trans table strict all table no zero date no zero index error ถ้าหารที่ศูนย์จะ error นะครับ no auto create user ตรงนี้เดี๋ยวไว้จำไว้ก่อนนะครับว่ามีโหมดที่ชื่อว่า no auto create user ด้วย โหมดนี้จะสัมพันธ์กับคำสั่ง grant นะครับคำสั่ง grant ในเรื่อง security ก็จบเรื่อง เอส คิว แอล mode นะครับ รู้ถึงว่าแต่ละโหมดนั้นมีผลอะไรบ้างกับ query ถ้า query แล้วเรารันเครื่องหนึ่งได้ รันมาอีกเครื่องหนึ่งไม่ได้ มีปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ เช่นตั้งแต่เวอร์ชันเลย จนถึงเวอร์ชันเหมือนกันแต่รันไม่ได้ ถ้าเวอร์ชันเหมือนกันแต่รันไม่ได้เนี่ยแปลว่า เอส คิว แอล mode ไม่เหมือนกันละ โอเคไหมครับ ลงเหมือนกันทุกประการเลย แต่ว่าพอพอใช้ใช้ไปแล้วอยู่ดี เครื่องหนึ่งรันได้ เครื่องหนึ่งรันไม่ได้ อืม น่าจะเป็นเพราะ เอส คิว แอล mode ต้องเช็คดูว่า เอส คิว แอล mode เครื่องที่รันได้เซตไว้ยังไงนะครับ เราก็จะได้เซตตาม การที่เราเซตใน การที่เราเซตใน MySQL นะครับ ด้วยคำสั่งเซตเนี่ยนะครับ เป็น global หรือเป็น session ครับคำสั่ง set เอส คิว แอล mode เท่ากับ ANSI ที่ผมเซตลงไปเนี่ย เป็น global หรือ session ครับ เป็น global ใช่ไหมครับ มีใครคิดว่าเป็น global กี่คนครับ สองคน สามคน สี่คน อ่า มีใครคิดว่าเป็น session ครับ อืม พอๆกันเลยนะครับ พิจารณาไงว่าเป็น global ครับ มีผลกับทั้งระบบจริงหรือ อ่า ถ้าสมมุติผมจะทดสอบดูว่ามีผลกับทั้งระบบเนี่ย ผมจะทดสอบยังไงครับ เปิดอีกจอหนึ่งเข้าไปดูว่า เอส คิว แอล mode เหมือนกันหรือเปล่า ถูกไหมครับ คิดว่าจะเหมือนกันไหมครับ จริงๆ จริงๆ มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ วิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือคำสั่งเซตนี้เป็นการ set session หรือ set global ครับ session ใช่ไหมครับ อ่า แสดงว่าตัวแปรตัวนี้เป็น session ไม่มีผลกับตัวอื่น ถ้าตัวแปรตัวนี้เป็น global ผมกด enter ไปมันจะฟ้อง error ว่าเซตไม่ได้ คุณต้องระบุให้ชัดเจนว่าเป็น global โอเคไหมครับ อืม นี่คือวิธี ทีนี้ผมจะ select มาให้ดูนะครับ select global dot sql mode session dot sql mode จะพบว่าค่าไม่เท่ากัน จะพบว่าค่าไม่ใช้ backslash g ใหญ่นะครับ global จะคำขึ้นขึ้นต้นด้วย strict tran ซึ่งเป็นค่าที่ผมเซตไว้ใน my dot ini นะครับ ส่วน S Q L mode ตัวนี้เป็นของ ANSI ที่เพิ่งเซตเมื่อกี้นี้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผม log out ออกไปเข้ามาใหม่ ผมก็ต้องเซต S Q L mode ใหม่เรื่อยๆ เพราะว่ามันจะกลับมาเป็นค่าตั้งต้นค่า global นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนถาวร เรารู้ว่า S Q L mode นี้โอเคเลย เราอยากจะใช้ S Q L mode นี้ เราก็เปลี่ยนที่ my dot ini เพื่อเปลี่ยนถาวรนะครับ เอ๊ะ ถ้าผมจะเปลี่ยนถาวรเนี่ย ผม set global S Q L mode เท่ากับสมมุติผมชอบโหมด ANSI มากเลย ผมสั่งแบบนี้เป็นการเปลี่ยนถาวรใช่ไหมครับ ไม่ แต่ผมล็อกอินเข้ามาใหม่ ผมจะได้โหมดนี้นะ อ่า ใช่ครับ มันไม่ถาวร ถ้าเมื่อไหร่ผม restart มันก็จะกลับมาเป็นค่าเดิม อันนี้ก็มีผลเฉพาะ session นี้และ session ต่อ ๆ ไป แต่ตราบใดที่ยังไม่ restart restart ก็จะกลับมาเป็นค่าที่กำหนดไว้ใน my dot ini โอเคนะครับฉะนั้นการ set global จะไม่มีการไปเขียนกับอัตโนมัติให้เรานะครับ เราต้องไปเขียนที่ my dot ini เองนะครับ อ่ะ ทวนอีกนิดนึงนะครับ ในนี้จะมีคำว่า S Q L mode อยู่ เห็นนะครับ ผมก็มา set S Q L mode ในนี้นะครับ เป็น ANSI อ่ะของเดิมก็คอมเมนต์ไป อย่างนี้ถูกไหมครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนถาวรผมก็เซตแบบนี้ อ่าถูกนะครับ แต่ผมเขียนไม่เหมือนกันนะ ผมเขียนเป็นขีดล่าง อ้าวแสดงว่าอันนี้ผิดใช่ไหมครับ อืม เป็น อ่าจะใช้ขีดล่างหรือขีดกลางก็ได้ทั้งคู่ครับไม่มีปัญหาเมื่อวานบอกแล้วจำได้นะฮะโอเคอะไรครับ ใช่ครับอย่างใน select ไม่ได้ เพราะว่าเป็นชื่อคอลัมน์ มันอ่าเขาจะตีขีดกลางในเป็นเครื่องหมายลบ เป็น เอส คิว แอล ลบโหมด เป็นสองตัวแปรไป เพราะฉะนั้นถ้ามาใช้ใน MySQL จริงๆต้องใช้ขีดล่างทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นในนี้เราจะเขียนขีดล่างขีดกลางก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบเอาเป็นลูกผสมได้ไหม เนี่ย default storage engine อันอันนี้เป็นขีดล่างอันข้างหลังเป็นขีดกลาง ได้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา นะครับชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ โอเค ก็ผมไม่ไม่เซตโหมดนะครับก็ปล่อยให้มัน strict ไปหรือบางคนไม่ชอบ strict นะครับแบบคืออัปเกรดมาจาก MySQL เวอร์ชันเก่าซึ่งอาจจะยังไม่มีเรื่องโหมด แล้วก็อยากจะให้ทำงานได้เหมือนเดิมว่าอัพเวอร์ชันใหม่แล้วใช้งานไม่ได้เลยไม่อัพจริงๆถ้าอยากให้เหมือนเดิมและง่ายที่สุดก็คือ set เอส คิว แอล mode เป็นค่าว่างแบบนี้ โปรแกรมเก่าที่มาจากเวอร์ชันเก่าก็จะได้รันได้ นะครับที่มีปัญหากันมากคืออัพเวอร์ชันแล้วเป็นไงครับใช้งานไม่ได้เหมือนเดิม เนื่องจาก default ของ เอส คิว แอล mode เนี่ยตอนที่เราติดตั้งเนี่ยเรา next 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 เนี่ยเราไม่ไม่ได้ดู มันจะติ๊กถูกที่ strict ก็เลยได้ strict mode แบบนี้มา แต่ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับก็จะไม่มี เอส คิว แอล mode ให้ในนี้นะครับ หรือมีก็มีเป็นค่าว่าง แล้วก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกับ MySQL เวอร์ชันเก่า จะมีพฤติกรรมเหมือนกับ MySQL เวอร์ชันเก่าโปรแกรมเราก็จะมีปัญหาน้อยลง น้อยลงแต่ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับ มีปัญหาน้อยลงเพราะว่า พฤติกรรมเหมือนเดิมมีปัญยังมีปัญหาอยู่เพราะว่า MySQL เวอร์ชันใหม่ๆก็จะมี keyword ใหม่ๆซึ่งถ้าเรา keyword ใหม่ๆนั้นไปตั้งเป็นชื่อคอลัมน์ก็จะมีปัญหา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เวลาอัพเวอร์ชันใหม่ปัญหาก็อาจจะมีบ้างยังมีอยู่นะครับเพราะว่า มี keyword ใหม่ๆอยู่ อ่าเดี๋ยวเรา จะพักเติมอ่า อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่อง log นะครับ ครับเรามาดูกันต่อในเรื่องของ MySQL Server นะครับ ถัดจาก เอส คิว แอล Mode ก็จะเป็นเรื่องของ log นะครับ คือการบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน MySQL ซึ่งใน exercise ที่ทำผ่านก่อนผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ เราก็มีการกำหนด General Log Slow Query Log แล้วก็ Binary Log นะครับ ซึ่ง log นั้นโดยปกติจะถูกบันทึกลงในโฟลเดอร์ Data นะซึ่งเป็นโฟลเดอร์เดียวที่ MySQL สามารถเขียนไฟล์ได้ เพราะฉะนั้น MySQL ก็จะไปเขียน log ที่นั่นโดย default นะครับ log ที่มีใน MySQL นะครับ ก็จะเป็น error log ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ general log slow query log binary log สามตัวนี้เราต้องเป็นคนกำหนดขึ้นมาเอง ถึงจะ MySQL ถึงจะสร้างให้นะครับ ยังจำได้ไหมครับ general query log เนี่ยคือ log ที่ทำหน้าที่บันทึกอะไร หรือ อ่าทุกๆคำสั่งหรือทุก query ไม่ว่าจะถูกหรือผิด จะถูกบันทึกหมด พิมพ์ผิด syntax error ก็ถูกบันทึกนะครับ จะถูกบันทึกทันทีที่ที่เราส่งเข้าไปใน MySQL Server โดยยังไม่จำเป็นต้องรันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นคำสั่งไหนมาก่อนก็ถูกบันทึกก่อนนะตามพูดง่ายๆว่าถูกบันทึกตามลำดับการเข้ามานะครับ slow query log slow query log อันนี้จะบันทึก query ที่ช้านะครับ อันนี้จะไม่ได้บันทึกตามลำดับการเข้ามานะครับ แต่จะบันทึกก็ต่อเมื่อ query นั้นทำเสร็จแล้ว อันนี้เหตุผลก็ชัดเจนนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่ทำเสร็จจะรู้ได้ไงว่าช้านะครับ ก็ต้องรอให้ทำเสร็จก่อนถึงจะบันทึกได้ เพราะฉะนั้น query ที่ถูกบันทึกลงลงใน slow query log เนี่ย จะไม่ได้ตามลำดับการเข้ามานะครับ แต่จะตามลำดับการเสร็จเสร็จนะครับ มาก่อนเสร็จก่อน มาที่มามาก่อนอาจจะเสร็จทีหลังก็ได้นะครับ เสร็จที่หลังก็คือถูกบันทึกทีหลัง เพราะฉะนั้นลำลำดับใน query log เนี่ยเป็นลำดับการเสร็จนะครับ ไม่ใช่เป็นลำดับการเริ่มต้นทำ binary log อะครับ ใช้ทำอะไรนะครับ เก็บการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเช่นคำสั่งอะไรบ้างครับ Update insert delete create alter drop นะครับ แล้วก็คำสั่งอื่นๆที่ไม่ใช่ select นะครับคำสั่งอื่นๆทั้งหมดเลยที่ไม่ใช่ select ก็จะถูกบันทึกลงใน binary log นะครับ binary log จะมีประกอบด้วย สอง ไฟล์นะครับ คือไฟล์แรกคือ index ไฟล์ที่ สอง ก็คือเป็น sequence number ศูนย์ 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 หนึ่ง ไล่ไปเรื่อย สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้เรียกว่า log file นะครับ ส่วน status file ก็จะเป็นไฟล์พวก พี ไอ ดี บอกว่า MySQL นั้นใช้ตอนที่ MySQL start นั้นได้หมายเลข process ไอ ดี เบอร์อะไรนะครับ มีประโยชน์ในตอนที่จะคิวทิ้งนะครับ จะได้รู้ว่าต้องคิวเบอร์อะไร อันที่สองก็คือพวกไฟล์อื่นๆนะครับ ที่ MySQL จำเป็นต้องใช้ในการบันทึกข้อมูล เช่น master dot info ซึ่งเป็นเป็นไฟล์ที่ใช้เก็บข้อมูลของการ replication ข้อมูลของการ replication จะไม่ได้เก็บลงใน database นะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูกันละกันนะครับว่ามีไฟล์อะไรบ้างนะครับ ปกตินะครับ log ที่เราจะใช้เนี่ยจะต้องอควรจะเป็น binary log กับ slow query log general log เราจะไม่ใช้ เพราะว่าเก็บมากเกินไปแล้วก็กินเนื้อที่นะครับ general log จะใช้ในบางกรณีนั้น เช่นต้องการจะดูว่าโปรแกรมของเราแอปพลิเคชันของเรานั้นมีคำสั่ง query อะไรส่งมานะครับ เพื่อจะได้แก้ไขได้ถูกต้อง อย่างเช่นเรามีโปรแกรมอยู่โปรแกรมหนึ่งเนี่ย แต่เราไม่มี source code เราไม่รู้ว่าโปรแกรมนี้ทำงานยังไง ใช้ table อะไรนะครับอืม select อะไรยังไง เราไม่เห็นเลย เพราะว่า source code เราไม่มีแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิด general log ที่ฝั่ง database แทน แอปพลิเคชันนี้ส่งอะไรมาเราก็รู้หมด เราก็จะเห็นเลย อ๋อ ไปหยิบจาก table นี้ เอา table นี้ join table นี้ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ revert การทำงานได้ครับ หรือเกิด error ขึ้นมาแอปพลิเคชันแจ้งว่า error แต่ไม่รู้ error อะไร เราก็มาดูที่ฝั่ง database ดูซิว่าคำสั่ง query อะไรที่เกิดทำให้เกิด error แล้วก็จะแก้ไขได้นะครับ Error Error log เนี่ยจะเป็นที่บันทึกเหตุการณ์ Error ที่เกิดขึ้น ถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ย เราควรจะมาดูที่ Error log นะครับ เป็นอันดับต้นๆเลย เพราะว่าจะมีข้อความ Error เก็บอยู่ ตัวอย่างเช่น my dot ini นะครับ my dot ini ใส่ option ผิด สะกดผิด option ที่สะกดผิดนั้นจะไปฟ้องอยู่ในไฟล์นี้ดังนั้นเราก็จะได้รู้อ้อ option นี้ผิดนะผิดยังไงเราก็จะได้แก้ได้นะครับ ปกติ error นั้นจะอยู่ที่เดียวกับอยู่ในโฟลเดอร์ data เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าโฟลเดอร์ data นั้น MySQL สามารถอ่านเขียนได้ สามารถเขียนได้นะครับ ถ้าบน Windows นั้นเราสามารถดูได้จาก Event Viewer ได้อีกที่หนึ่งนะครับ Event Viewer นั้น ก็อาจจะจะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับ Start Stop เท่านั้นนะครับ ว่า Start ไม่ได้เพราะอะไร บางทีอาจจะเห็นเหตุผล นะ ถ้า Event Viewer ไม่มี เราก็จะมาดูที่ไฟล์ error ไฟล์ err ก็คือไฟล์ error log นะครับ ถ้าดูแล้วยังไม่เจออีก ดูแล้วยังไม่เจออีกเนี่ย ยังมีอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ขีดขีด console คือสั่ง mysqld ขีดขีด console เพื่อ start manual ไม่ได้ไม่ได้ start ผ่าน service นะครับ start ผ่าน command line เอง คือ mysqld เว้นวรรคขีดขีด console นะครับ ข้อความ error จะออกมาบนหน้าจอแทน แล้วเราก็จะได้แก้ไขได้ว่าเราจะเห็น error เราก็จะได้เอา error มาใช้ในการแก้ไขนะครับ นะกรณีเลวร้ายจริงเราถึงจะใช้ตัวนี้นะครับ ปกติถ้าเป็น error ปกติสะกดผิดอะไรพวกนี้จะอยู่ในไฟล์ err ก็เพียงพอแล้วนะครับ InnoDB start ไม่ขึ้นก็อยู่ใน err นะครับ ก็มาดูได้ นะนี่ก็คือสิ่งที่จะ